ฉันมาทำงานที่เชียงใหม่ แต่ไม่คิดว่าจะเจอ ฉันชื่อเอิญ ฉันเป็นคนกรุงเทพที่มาทำงานเชียงใหม่
เฮ้ย ดูทางหน่อยดิวะ
ฉันเลือกมาทำงานไกลบ้าน เพราะอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองที่เงียบกว่าเดิม และหาบ้านที่เป็นของตัวเองสักหลัง เออ คุณคะ คุณพอจะรู้จักบ้านโครงการนี้ไหมคะ
เนี่ย บ้านของ tanapornhome
นายพาเราไปหน่อยดิ นะ
ก็ได้ก็ได้ เห็นแก่สาวเมืองกรุง
จริงๆนะ
แม่ยิงเมืองกรุงมาปะมาปุงนะเวียงเชียงใหม่เดินหน้าเดิน
ทำไม คุณถึงอยากมาดูบ้านขนาดนั้นเลยล่ะ
ก็แค่อยากหาที่ที่เรียกว่าบ้านได้จริงๆสักที ไม่ใช่แค่ที่นอนพัก แต่เป็นที่ที่กลับมาแล้วรู้สึกสบายใจ
งั้นถ้าคุณอยากหาบ้านที่สบายใจ ลองอยู่บ้านที่มีผมดูไหม อาจจะเจอเร็วกว่าที่คิด
สักกำจะลำบ่ลำทา
อ่ะอ่ะพอเลย หวานกันพอหรือยัง เหม็นความรัก ที่นี่บ้าน tanapornhome บ้าน3ห้องนอน 2ห้องน้ำ ห้องครัว ฟรีฮูดดูดควัน เตาแก๊สฝัง และซิงค์ล้างจาน ที่จอดรถกว้างมาก จอดได้ 2-4 คัน ในพื้นที่ 64 ตารางวา พร้อมพื้นที่สวนรอบบ้าน ที่นี่โครงการบ้านธนพรวิวท่าหลัว ไม่ต้องมีเงินเยอะก็มีบ้านได้ ของแถมครบครันที่นี่เลย โครงการบ้านธนพรวิว